ตอนนี้อยู่ในสวนเกษตรนะครับ สี่โมงสิบห้านาทีของวันศุกร์ที่แปด พฤษภาคมครับ หกสาม เอ่อ มาดู สวนนะครับวันนี้ ที่ปลูกผักเอาไว้ แถวแรก ก็ปลูก นี่ครับ ถั่วฝักยาว แต่ว่าพันธุ์นี้พันธุ์ฝักไม่ยาวนะครับ ที่ปลูกไว้ก็เดือนกว่า ตอนนี้เริ่มออกดอกออกผลแล้วนะครับ นี่ ผลผลิตออกแล้วครับ นี่มาเป็นอันดับแรก ต้นนี้มันมันมัน ผมก็เพิ่งปลูกเป็นครั้งแรกครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ เขาเรียกว่าย่านมันน้อย หรือว่าเครือเถามัน มันน้อยครับ มันเป็นเป็นต้นไม้แบบพุ่มๆ นี่ออกแล้ว ทานได้ สี่ฝักแล้วครับ เริ่มจากฝั่งนี้ คิดว่าจะไม่ได้ผลนะ แต่ว่าก็ได้ผลดีนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง ฝั่งนี้ออกแต่ดอกไว้ก่อนนะครับ เริ่มดอก ดอกมาแล้วครับ นี่เต็มเลย ดอกเต็ม อีกสักสี่ห้าวันก็จะเห็นผลครับ ส่วนแปลงสองก็เป็นกระเจี๊ยบ นี่โตแล้วครับ โตขึ้นเยอะแล้วกระเจี๊ยบโหระพาเหมือนเดิม อีกสองแปลงแล้วอีกสองแปลงนั้นก็เป็น อ่าเผือกนะ หรือภาษาเรียกว่าออดิบออดิบ ส่วนมะเขือตอนนี้ก็ น้อยลงแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีเยอะแล้ว ก็มันนานเกินไปแล้วครับ ตอนนี้รดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พาทุกคนมาดู เดี๋ยวอีกสัก สองสามวันก็จะเก็บ โหระพานี้อีกรอบนะครับ ไปที่ตลาด เอาไปตั้งไว้ให้แม่ค้าเขาจัดการให้ครับ ผม ไม่มีความรู้เรื่องการค้าขาย ไม่มีเวลาด้วยนะครับ ก็เลยให้แม่ค้าเขาช่วย ได้กี่บาทก็ไม่ว่ากันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูไก่หน่อย ดูพืชแล้วต้องมาดูไก่ ตอนนี้ผม ให้กินข้าวสวยคลุกกับ เปลือกกุ้ง เดี๋ยวผมจะค่อยให้ดูเปลือกกุ้ง กุ้งเนี่ยที่ไปซื้อมาจากกอยอเป็นเปลือกกุ้งที่เขาต้มตาก แล้วก็ ทุบเอาเปลือกออกให้เหลือแต่เปลือก นะครับ แล้วก็ขาย ขายเป็นเขาขายเป็น กุ้งแห้ง ส่วนเปลือกมันก็เล็กๆผงๆ ผมก็ซื้อมากระสอบละสองร้อย มาซาวผสมกับข้าวสวยให้กิน ก็ไก่ชอบพอสมควรนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียด มาดูอีกนิดนึงมะนาว ตอนนี้มะนาวก็เริ่มจะให้ผล ได้น้ำอุดมสมบูรณ์มากเลยครับดูดิ ต้นหนึ่งมีลูกเยอะมากครับเกือบร้อยลูก นะแต่ละต้นเป็นร้อยลูกเลยนะ ตั้งแต่หน้าแล้งมันไม่ค่อยให้ผลเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้โหดูครับ ห้อยระโยงระยางเลย เยอะมาก โอ้ทราบว่ากิโลละหกสิบบาท นี่ครับอืมสวยงาม สวนเกษตร ชอวอต่อไปก็ ดูครับนี่ห้อยเลย สวยมากครับ มาดูว่ามันจะมีน้ำเยอะไหมนะนี่ดูลูกเท่าไข่ไก่นะ เท่าไข่ไก่เลย ก็ไม่ได้บำรุงอะไรมากนะยังบำรุงไม่เป็นไม่รู้จะใส่บำรุงอะไรไป เดี๋ยวค่อยเรียนรู้ต่อไปนะครับว่าจะต้องบำรุงอะไรบ้าง นี่ครับแต่ว่าที่รู้ๆคือตอนนี้มันก็ให้ผลพอสมควร มากเลยนะครับนี่มาดูนี้นะครับ เคยพามาดูทีเองแล้วแต่ดูอีกรอบนึงนะไอ้ยาชอบมากเลย ไม่ชอบกินแต่ว่าชอบ ชอบมันสวยลูกมันสวยมากนะ อ่ามะม่วงหาวมะนาวโห นี่ นี่ถ้าปิดเทอมไม่เหลือนะครับเด็กมันกินหมด แต่ตอนนี้ช่วง ปิดเทอมเด็กไม่กินเลย อีกรอบนึง นี่ครับเป็นสวนเกษตรนะครับ ของโรงเรียน ชอว มีมอเตอร์กำลังปั่นน้ำอยู่ ปั่นน้ำขึ้นแท้ง ครับ อัตโนมัติครับตาเต็มเมื่อไหร่ก็หยุด ชะอมเมื่อวันก่อนผมตัด ตัดใบที่แก่ออกแล้วครับนี่กำลังแตกแตกยอด สวยงามมาก ครับ สวนเกษตร ชอว บ่อปลา นี่ครับ ถึงแม้ว่าโรงเรียนจะปิดแต่ว่าบรรยากาศของสวนเกษตรยังมีชีวิตนะครับ เป็นสวนเกษตรที่มีชีวิต ถึงแม้ว่า คน เข้ามาเยี่ยมชมน้อย เจ้าไก่น้อย นี่ ไก่อารมณ์ดีไหม เนี่ยห้าตัวต่อหนึ่ง ตัวเมียห้าตัวผู้หนึ่ง นี่ตัวผู้ ครับ เป็นไงบ้างครับชมบรรยากาศโอ้แสบตา น้ำเหือเข้าตา เหือเข้าตาแสบ ร้อนมากเหืออะไรครับ ยังไงบ้างครับชมคลิปของ สวนเกษตรโรงเรียนชมชัยมงคลวิทย์ไปแล้วครับ นี่ครับสวยงามมากมีความสุขนะครับการอยู่ในสวนบางทีทำให้เราไม่ต้องคิดอะไรมากครับดูแลมันแล้วก็เวลาผ่านไปผ่านไปก็รวดเร็ว แป๊บเดียวหนึ่งชั่วโมงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้ถ่ายคลิปมาให้ดูอาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มีบ้างนะครับก็ เลือก เลือกเลือกเอานะครับ คลิปนี้ ไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ